นกเป่า ตัวแรกแหกมาน อ่ะสิได้ไปต่ออีกบัดนี้ เดี๋ยวลุ้นไปเบิ่งน้ำกันเลยว่า มันสิมีอีก เดี๋ยวลุ้นเบิ่งน้ำกันเลยว่าสิ ตัวใหญ่ซ้ำเลย มือที่สองก็มานคือเก้าทุกคน มานแล่นนะ แล่นเป็นเลยตัวนี้นะ ง่ายลื่นว่านนี่ มันครับนกนะ นกเป่า อืม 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 อืมคักนะ สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องบ่าวเพชร มื้อนี้กะอยู่ป่าเป็นมื้อที่สองแล้วละตอนเช้าๆนี่กะ ตื่นมาแล้วกะนึ่งข้าวเสียก่อนก่อนจะออกไปอะนะ ก่อนจะออกไปหาอยู่หากินกะเดียวซอยข้าวก่อน เดี๋ยวถ้าลุ้นเบิ่งนำกันเลยว่า มันสิหมานหรือมีหมานมื้อนี้นะ ก่อนอื่นกะสิได้เท่าข้าวก่อนเพราะว่าข้าวกะนึ่งไว้หึงแล้วน่าจะสุกแล้วล่ะ ข้าวกะค่อยตักเอาเลยนะเพราะว่า มันนี่มีอินสวายเซอร์พอดีว่ากระซ้ำผัด ค่อยมาเข้าหลายนึ่งข้าวมีหมดนะ โอเคบัดนี้ก็ สิได้ออกไปเลยทุกคน เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันเลยว่าสิมานหรือมีหมานมื้อนี้นะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะทุกคน เมื่อกี้การยิงนกเป้าทุกคน ตกเลยละ พอดีว่ามันอยู่ พูนะ อยู่ไม้เทิงปุ๊ ได้ยินเสียงมันปุ๊ก อันนี้เนี่ยอยู่แคมบอดนี่นะ คอยก็ยังไปบิดไกลไปเลยนะเห็นละ นกเป้า ตัวแรกแหกมาน อ่ะสิได้ไปต่ออีกบัดนี้ เดี๋ยวลุ้นไปเบิ่งน้ำกันเลยว่า มันสิมีอีบ่นกเป่าอยู่แถวนี้ เรียบร้อยอีกแล้วทุกคน แต่ตัวนี้ นกปิดปลีหันจุกนะ นกปิดปลี ถือนะทุกคนแต่ตกแถวนี้ นกมัน มีใหญ่ปะเลยจักสิตกฮอดดินหรือมีฮอดได้ เหลียวเบิ่งประมาณนกปิดปะลิ่วไว้ละ หกสำเนาะมองนี้ก็ จักสิเห็นหรือไม่เห็นนะ โอ้เห็นเฉยแล้วทุกคนนะ นึกว่าสิไปเห็นแหละ อันนี้มีแม่นกจาดนะ อ่ะ จะได้ไปต่ออีกปะนี่เดี๋ยวลุ้นไปเบิ่งน้ำกันเลยว่าสิ มาหรือมีมานตอนเช้านี่ อยู่งานนะเมื่อกี้เนี่ยตกแล้วทุกคน เดี๋ยวสิไปหาเบิ่งนะ เดี๋ยวลุ้นเบิ่งน้ำกันเลยว่าสิ ตัวใหญ่ซ้ำเลย โอ้ป่าหกแท้ โตหอยหมูดุดทั้งหมดแถวนี้ เอเป็ดจะงงเลยทุกคน ตกข้างในหาไม่เห็นนะบัดนี้นะ โตใหญ่เติบคือวะ ไม่เห็นนะ โอ้ เมื่อกี้เนี่ยคอยเอา อ่า นกนะประมาณว่าแหลวนะ แหลวแดง เร็วๆเบิ่งนะ อยู่งานั่นแหละ แต่เวลาตกลงมาแล้วผัด ค่อยเฮาหาผัดไปเห็น หรือว่ามันถือปีมันละมันยางไปเลยบ่เนาะ อ่ะสิได้ไปต่อแล้วบัดนี้ หาก็เมื่อยหาแล้ว บ่เห็น มื้อนี้นี่ครึ้มแห้งขนาดเลย คือฝนสิตกนะทุกคน แต่จักสิตกหรือไม่ตกแล้ว มืดนี้มืดตื้อๆเลยตอนนี้ ไก่สะใหม่ๆอยู่ มันบินขึ้นเมื่อกี้นี่นะ พอดีว่าค่อยมีท่านเห็นมัน ได้อะทุกคน นกปิดปลิวหันจุกนะ ไก่ป่าแถวนี้หลายได้อยู่แถวกลางด่าน นกปิดปลิวหันจุกก็หลายหลาย มาปักหวานนะ แต่มีมีมีพิรกินมาปักหวานนะ น่าจะคอยเฮามาฮอดบอนก่อนทีมงานนะ ทีมงานยังมีเฮามาอยู่ แต่เบิ่งส่งนี่ทีมงานเฮาน่าจะเฮามาเทื่อนึงก็ได้ เพราะว่ามานัดหมดเลยนะ เบิ่งเขานี่รู้จักดอก ว่าเพิ่นเฮาหรือมีเฮา อืม เขาก็หมดติ๊บหนึ่งทุกคน น่าจะเฮามาเลย โอ้ น่าจะเฮอมาได้นะ น่าจะเฮามาแล้วออกไปอีก เหมยทาทีมงานมาแล้วทุกคน คือทาตอนเช้า นี่ก็เริ่มจะเทงละ อ่าทีมงานน่าจะไปกินข้าวทางอื่นทุกคน เพราะว่าข้าวนี่ หมดติ๊บหนึ่งเลย แล้วก็เพิ่นกินกับมะนัดได้ แล้วก็แกงแล่น น่าจะจกข้าวไปกินไปหาแล่นมั้ง คอยกะสิได้เอ็ดกินเลยได้บัดนี้ได้เอ็ดกินมีแต่จามนกทุกคน จามนกนี่ ขนพ่อยขนาดนกเป่าเนี่ย ตุ้ยพร้อมนกเป่านะ แต่จักมันหรือมีมันได้ยามนี้ได้ แต่ได้แต่ละเธอนี่มันคู่เธอเลยนกเป่านี่ ตีนรถไถที่ค่อยเอาสอดนะสอดอะไรทุกคนนะ ค่อยได้เอาไม้ค้ำไว้นะ บัดยเมอร์พุละจังสูบ สูบแล้วก็เมอ ก็มื้อนี้ค่อยจังเว้าทีมงานไป น่าจะไปหาอยู่หากินต่ออีกนะ มื้อเช้าเนี่ยเพิ่นไม่ได้ถือเสมแล้วก็ไม่ได้ถือผา แต่พ่อค่อยเฮามานะผาก็บ่เห็น เสมก็บ่เห็น กับข้าวกะ หมดเป็นติ๊บได้นะ ก็เลยคิดว่าเพิ่น น่าจะไปกินข้าวทางอื่น แบบไปหากินแล้วก็กินข้าว ฮอดเซอร์เยอะข้าวอยู่เซอร์กินอยู่หั่นนะ ถือข้าวพร้อม มันขนาดเลยนกเป่านะ ได้ตอนเลิกกับมันคู่ตอนนะนกเป่านะ ยังไม่มีตัวมีมันทุกคน ปอตัวไปยิงกินแม่นคักปะโทนี้ มันขนาด อากาศร้อนแถมยังอยู่เคอไฟอีกต่างหาก นกน้อยก็มั่นเลยทุกคนเลยนกปิดปลิว แถวแคมบอนนี่ก็นกหลายขนาด มันเขียวนกตัวนี้ก็ ขี่แล้วแล้วนะ มีแต่โตมันๆทั้งหมดเลย นกเป่านี่แห้งมัน สีไปล้างเอามา จามกินก่อน จามเป็นโตเลยได้ทุกคน แซ่บนะจามเป็นโต อืมตัวมันขนาด หาไม้ก็ จามแบบนี้เลยทุกคน ทางทีมงานเขากะเข็นมาท่านนี้ ได้กินน้ำอยู่ได้นี่นะหามามีท่านกะ สิจงไว้อยู่ดอก อืม แซ่บๆเลยได้นี่นะ ระหว่างรอทุกคน รอปิ้งนกสุกกับตำแจ่วก่อนมาดิตำแจ่วกินกับปิ้งนกก่อน แจ่วกับแจ่วโฮซิเคอร์นะ นกก็ยังบิสุกได้ เดี๋ยวถ้านกสุกก็ นกสุกจังน้อยก็สิไปกินข้าวแล้ว ขันทีมงานมาท่านนี่ผู้ดีกินข้าวน้ำเดียวแต่เพิ่นคือสิมีมาดอกเพราะว่า อ่าเพิ่นถือข้าวไปนำนะ อากาศมื้อนี้ก็ร้อนขนาดเลย มีลุ้นอยู่ว่าแลดละลงนะ เดี๋ยวกินข้าวอิ่มนี่ก็ค่อยกะ บางทีก็สิได้ไปต่ออีกบางทีก็พักผ่อนอีกจักหน่อยจังไปนะถ้าฟังเบิ่งทีมงานก็ ตัวน้อยนี่ก็สุกแล้วนะ เหลือแต่นกเป้าทุกคน นั่น มันขนาดเลย เดี๋ยวสิไปกินข้าวก็ไปดิ นกเป้านี่ก็เข็นมันสุกก็เฮาก็สิเอาไปกินตำหลังเข็นอิ่มแล้วก็ สิจงไว้ตัวนั้นนะ พร้อมทุกคนนะนกนี่ก็ว่ามีสุกก็สุกละ มีนกจาดสามโตแล้วก็นกเป้าตัวหนึ่ง มันแห้งเลยนะ เจียวโฮซิเคอร์ มันมีมีพักก็เลยเสื้อโฮซิเคอร์เอา มาทุกคนมา โอ้ย ลุยเลยแล้วบัดนี้ ทางทีมงานก็คือเราไปกินข้าวอยู่พุละ กินกลางดงกลางป่าเลยทีมงานเฮากะกินกลางดงกลางป่าคือเดียวแต่ แหม่เพิ่งทุกคน บินตอมไปตอมมาอยู่ กับ แมงดันนะเป็นตาย่านใช่ไหม เฮาฮอดป้า อืม แม่เพิ่งได้อันนี้ได้ อืม แซ่บขนาด อืม ถ้าทีมงานแต่เช้านี่ จนเทงนะยังมีมาอยู่ อืมต่อนกกับมีแต่ มีแต่ตัวมันมัน อืมคักคัก อืม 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 ตัวน้อยก็มันนะ คักขนาด มาพี่น้องมา อืม สรุปเลยทุกคนนะแซ่บแต่อิ่มก่อนนะ อันนี้กับผู้ดีเลยแถวองค์แถวอันนี้นกเป่ากะกินเท่าขามันจงให้ทีมงานอันนี้บางทีทีมงานมาไม่ได้ไปเลยกินทุกคนหลังจากที่กินข้าวกินน้ำอิ่มกะทางทีมงานกะยังมีมาเข็นบัตรเพิ่นมากะผู้ดีและเฮอเพิ่นกินปิ้งนกที่เฮาจงไว้เฮอนะนะเดี๋ยวถ้าลุ้นเบิ่งทางทีมงานเลยว่าสีมานหรือมีมานนะขอกาสิได้พักผ่อนท่าบัดนี้มานี่มาแล้วทุกคนเป๊ะมานี่สองตัวนี่โอ้ทางทีมงานมาแล้วสุขใจอันเดอันละพี่เลอะนะ
มาแล้ว
มาแล้วถึงแหวบ่
มาครบ
มาของเอา
ของครบกับดิน
โธ่ได้ได้แล่นเป็นเลยมื้อนี้นะ
ทันกับดินเลย
สามโลปลายพู้นแล้วนี่นะก็แล่นใหญ่เลยมือที่สองก็มานคือเก้าทุกคนมาแล่นนะแล่นเป็นเลยตัวนี้นะใหญ่ลื่นหวานนี่น้อยหนึ่งมานอีแล้วมือที่สองก็ได้ตัวนี้นี่ได้พูไว้ตัวนี้นี่โอ้ไปฮอเซอร์
โอ้หอดน้องคาเลาะมา
โอ้แหวอันอยู่ทำมันเด้
ลันไปทื่อ
ร้านมีทื่อโอ้โหสงสัยแล่นใหญ่มันความก็จักเนาะ
อืมลันที่ป่า อืมยันมันออกก่อนอยู่ยันมียันเขตออกถือก่อนอยู่จากเขตดองเชียวไปตะคืนนี่นะยันมัน
เออ เออ เออ
นั่น
แล้วมีทื่อเนาะโอ้แทนที่นะคอยน่ะลุ้นตัวนั้นนะลุ้นแหวนะคำจะว่าเฮาทำเอ็ดแหวซะเลย
ตะแรงหุ้นเบิ่งหัน
เออ <laughs> เป็นพิรตานะ
แตนโตด
แต่ตอนนี้โอ้
แตนหุบมันเจอ
ข้าวได้กินแล้ว
ยังเลย
ยังให้กิน
อืมเอาผ่อนจังหน่อยก่อน
เออหาค่อยอันนั้นอยู่ได้ค่อยก็กินข้าวหักกะย่าเมื่อกี้นี่นึกว่าเพิ่นทันได้มานกกะ
นี่ยังจงอยู่เนาะ
เออดียังจ้องนกไว้เฮ้อนะฮะ <laughs> คิดว่าอันไปกินข้าวอยู่เนาะหาที่จริงกะอิ่มก็ได้ไปได้จ้องไปเลยได้ <laughs> เอาบัดนี้กะสิได้หาพักผ่อนก่อนทุกคนแล่นตัวนี้กะเฮากะสิเอาไว้แบบเป็นๆนี่แหละเอาสำหรับคลิปนี้กะสิได้ขอทายเฮอทุกท่านเบิ่งสำนี้เลยกะขอขอบมกขอบเจอหลายๆที่ติดตามและก็รับชมเดี๋ยวพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป